รักของเราแต้วไฮโซณัยโพสต์ครบรอบ1ปี ผ่านทุกข์และสุขด้วยกันมาเป็นเวลา1ปีแล้วสำหรับคู่รักสุดหวานที่มีโมเมนต์ดีๆเติมเต็มให้กันอย่างไม่ขาดสายสำหรับคู่ของนางเอกสาวแต้วณฐพรและไฮโซณัยประไนพรประภาทายาทนักธุรกิจหมื่นล้าน โดยล่าสุดทั้งคู่ได้ลงภาพคู่เนื่องในวันครบรอบ1ปีที่ได้ตกลงศึกษาดูใจกัน โดยแต้วได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นสุดหวานไว้ว่า My Universe Happy First Year @ประไน #13052021 ส่วนทางไฮโซณัยได้โพสต์พร้อมแคปชั่นไว้ว่า 13.05.21 Happy First Year @แต้วณฐพร Love You Lost